ครับ พ่อเจ๊จำครับ ผู้นำจิตวิญญาณ
หมดไม่ได้นั่งอะถามดูว่า
นี่พ่อเจ๊แอ่งครับ พ่อเจ๊แอ่ง
คนได้เรียกอะไรสีทั้งเรียก
สวัสดีครับ มาเลี้ยงบ้านกันครับเมื่อนี้ มาครับมา
ไก่เสียงเออนั่นละครับนั่นละแม่นแม่น นั่นละ ไก่เสียงตัวไก่ขายแม่น เอาหนีหรอ ใช่ พี่ก็พี่ก็พี่ ตั้งบริผูขาเด้อบริผูขาเด้อ โอ้ย เดี๋ยวไก่สำเร็จเรื่องนั้นน่ะ เห็นว่าลุงศักดิ์ไก่เสียงเอาไก่สำเร็จ
พี่อยู่
พี่อยู่พี่ไก่เสียงอยู่พี่ข้าวไก่สำเร็จ
ครับ
เอามาตั้งพุ่นแล้วค่อยเอานี่
ตั้งอันนี้อันนึงตั้งเปลี่ยนนึง
เอาเอาเอาออก
บ่แม่นเอาอันนี้ออกก็ได้ที่ล่ะ
ได้เห็นน้ำมันก็ออกปั๊บมันยากเด้อล่ะ
เออเอานี่ตั้งไฟรถตั้งทางก็ได้ บ่ลูกหาไปเอา
ได้ยี่ดอกได้ยี่ดอก
ได้เดี๋ยวนะ
ได้แต่ว่าน้ำห้อน
น้ำห้อนกับปวงนะ
เออกับผู้การเงินนี่นะเฮ้ยกับผู้การเงิน นี่ คนระดับนั้น ว่ามันทำโตพวกนี้มันติผู้ใดติเฮ็ดได้19ไร่40,000
ปล่อยให้เขา จังหวะครับเดี๋ยว เขาคือผู้จัดการด้วย น้ำมันอยู่น้ำวะก็ได้ นี่ครับคุณพ่อครับ
มันก็บ่เป็นหยังเลยบ่
ผู้ซอยครับ ดังไฟเฮ็ดหยังครับ
ดังไฟต้มน้ำเตียงหมอครับ
อ๋อคนละเตาครับตัวนั้นบ่ครับ
ครับคนละเตาครับ
อะไรครับไฟ
ไฟมีบ่อึดไฟ
ต้นแดง
ก็บ่เห็นว่าสิถามอยู่ว่าสิถามหาเจ้าอยู่ว่าไปไหนวะ
โอ้ยนอนไปอยู่โอ้โหโอ้โหโอ้โหไปไหนมาเหมือนกัน
บนเลยดิ
บอกชื่อเหรียญเนี่ย
ของหลานกับพี่นี่พอลงไปบางหนึ่งเด้อกับทีมงานพยาบาลอีกบางหนึ่ง บอกกันเนี่ย
บังไฟแปดบังเด้อปีนี้
ของพ่อยี่ศักดิ์กับบ้างหนึงเด้อ
ของพ่อเคียนกับบ้างหนึ่ง
ของพ่อเคนกับบ้างหนึ่ง
ไฟแปดบ้างหมดได้ไหม
มัดรูบูชาปูเล่นเด้อพ่อไหนผู้ใดเนี่ย
ของพ่อใหญ่อบตกับบังหนึง
พ่อใหญ่อบตบ้างหนึ่ง
นายชนะศักดิ์แสงกุมาร
ของ ผู้ซอยหน้าอีกบ้างหนึ่ง
ผู้ชายหน้าอีกบางหนึ่งผู้ชายหน้าครับ
ของทีมงานผู้ใหญ่บ้านอีกบ้างหนึ่งปีนาแห้งเกี่ยวไง
ของบีกับบ้างหนึงบ่ได้เอามาอยู่
ไปเกี่ยวเข้ามาเล่นดีเอา บางใหญ่
บ้างน้อยๆเราผู้นั้นว่าแขนนี่ล่ะ
ปีนาบอก ของอัน ของพ่อบีบ้างหนึ่งกำลังมาเก้าบ้างบอด
พุ่นแล้วหลายไปเรื่อยดิ
มาตุ่มมาห่ม
ลูกหลานหลายหลายไปเรื่อย
2 3 4 5 6 7 8 9
เก้าหรือแปด
ให้มันจืดขึ้นท้องฟ้าอาจจะให้มันถือของคนตกลงมาให้มันตกกลางเดิน
แปดบ่
ให้ปูนี่น้ำ
แปดบ้างแปดบ้าง
ไปอย่าให้มันหนีไปใส่มันช่วยลงไปอย่าให้ไปถือของผู้ใดดิหมดจะจากเขาจะเขาเจ้าว่าบูชานี่เขาเจ้าว่าบนบานศาลเก่านี่กูเกี่ยวกับพวกลูกหลานมาบนบานศาลเก่าหมดจะจากเขาจะเขากูรักสมรักษาอย่าให้มันไปใส่ของพื้นไฟตกบริเวณเฮานี่อย่าไปถือของผู้อื่นอย่าให้ถือของผู้ใดก็ถือของแต่ผู้ของมีเด้อผู้เด้ออย่าให้มันถือของผู้ใดลูกหลานทุกผู้ทุกคนที่มาบูชา ทุกผู้ทุกคนเห็นมีแต่ความสุขความเจริญเห็นแต่หน้าตาของเงินให้ถึงเงินลูกทองให้ถึงทองให้เป็นเงินสิกองให้ได้ทองเป็นทองให้เด้อให้ลูกหลาน รักษาลูกษาหลานรักษาบ้านหลานเนี่ยรักษาคนสูงฝ่าดินฟ้าอากาศหันมันมากอาจจะให้มันมาหาเขาให้
เอาไปที่อย่างมัน
หมดจะตามเขาเขาสู้รักรักสมรักษากูเด้อวันนี้เด้อ
เอาไว้หาความว่างตีนจะจงไว้ว่างนะ
มาซาดีก็บ่มา ย่ามนั่งละว่าลูกบ่ขึ้นเนี่ยสามสาวสำนวนมั้ง
โอ้ยข่อยญาติกรรมการลำเอียงอย่างเดียววะ
กรรมการกันทุกคนระเบิดกรรมการละเอียด โอ้ไงมึงยิงใครกันบ้างแล้วร้อยร้อยกัน เบิดทุกบ้างนี่ มันต้องมีผู้เห็นแหละแล้ว
คือบ่าวได้ตูบยาอยู่บ่คือ
อันนี้เพิ่นมาแก้บนครับ มาแก้บน ข้าวปุ้น50 โลครับ
มาแล้วต้องไป
ดวงเดียว
ดวงเดียวไปไหนดิ
คนเบิดบ้าน
เออ ไปไหน
หาสวมเฮ้ย ก็กูอยากเห็น กูอยากเห็นมีดบักดอนเล่นเป็นดวงใดวะ
เดี๋ยวเวลานั่น
ผู้ชายนายปีนี้จักบังครับ
ปีนี้แปดบ้างหรือเก้าบ้างนี่แหละครับ ปีนี้
ครับ พี่น้องเอามาบามาบนมาครับ
แม่นครับแม่นพี่น้องบ้านเฮาตุ่มโฮมกันดีดีปีนี้ครับ ผม
มาแก้บนมาครับ
แม่นมาแก้บนเพิ่นบนไว้สมปรารมาตรปรารถนาเพิ่นก็เอาไฟมาแก้ เพราะว่า ทุกปี3-4 ปีมาแล้ว เอาบั้งไฟมาถวายปู่เพิ่นปีหน้ากันอยู่ดีมีแฮงผู้ใหญ่บ้านว่าสิพาเอาบุญใหญ่ ปีหน้านี่เอาแท้แล้วว่าซั่นเพิ่นว่า อยู่กับอบตสิพร้อมบ่ พร้อมเด้อพร้อมเด้อได้บั้งไฟใหญ่ปีนี้ปีหน้านี่ เอาแท้เอาแท้
พญาเสร็จปีนี้จักบั้ง
มีบั้งหนึ่ง
เอามาเกะ บั้งหนึ่งเนาะ
เออ มาถวายปู่บั้งหนึ่ง
ผู้ใดพ่อลุง
เออพ่อยี่ปีเนี่ย
ว่า
เอาไก่ซ่อนไว้ในสอบใหญ่
หัวหน้า อสม. นี่แม่นบ่
โอ้ย ตัวนึงแล้ว ไปเบิ่งอีหยังอยู่ใต้ใบไม้ข้างหลังน่ะ
ลูกเมียก็มีเนาะ ช่างเว้าเนี่ย ลูกเมียก็มีเฮียนในท่าน
จังว่าตัว
กินตัวซ้ำซ้อน
เออ ก็สั่นจงไว้จักโตเลย
แม่น
เดี๋ยวเด้อ เซ็ตนี่ก็ได้บาทเด้อ นี่ จังเอา จังเอา มันบ่ยากนี่ล่ะ เพิ่นเสี่ยงทายแล้วก็จังกินตัว
กินกับผู้อยู่ข้างนอกเมาแล้ว
เออ เมาก่อน
บ้านนี้เสียงแตกเนาะบ้านเนาะ บ้านนี้เสียงหาเดือนแปดเด้อปู่ ยามฟ้ายามฝนยามไฮ่ยามนาเสียงหาฝนคักๆ ละปู่นี่ เอา ปู่จำได้เชื่อว่าปู่นี่แน่นอนแล้วล่ะ อันนี้เดือนแปดเถอะลมบอกกันน่ะ แปดหลายเนาะ ผมก็เอา เห็นว่ากันปู่ขันนี้ดีแปด บ่อึดกินดอกปู่ ตอนเดือนแปดจังซี่ ลูกหลานก็ดีใจที่เห็นน้ำท่วมปากหม้อปากไห คือน้ำท่วมคันทางไถนา
เบิ่งเดือนเก้าบาทไปไง
เดือนแปดคนนี้เด้อปู่เด้อ จับไว้ดีแปด บาดนี้เสียงหาเดือนเก้าเด้อปู่เด้อ ปู่จำสิเสียงหาเดือนเก้า มันสิมีฝนบ่หรือบ่มี คันบ่มีก็ให้แวบลงไป คันบ่มีก็ท่วมขึ้นมา คือเก่ากันน่ะ คันบ่มีเอาท่วมขึ้น
โอ้
โอ้ย โดนเลย
โอ้ย น้ำท่วมเขาจะให้ด้วยนะ เด้อพี่น้องเอ้ย เดือนเก้าไหน
เดือน 10 บานพ่อใหญ่ เดือน 10 บาน
เดือน 11 บานนี่ เดือน 10 แล้วปูบานเนี่ย เดือน 10 ที่บาน มีบ่ คันบ่มีหยับลง คันเดือน 10 บ่มี คันมีหยับขึ้นมาคือเก่าลองดู มีเดือน 10 ก็หยับขึ้นมาอีกขนาดคันบ่มีเดือน 10 อีกนี่ มีเดือน 10 ก็มี
เขาบ่ตาย
บ่ตาย ปีนี้ปีก็ปีเดียวก็ปีนะ ปูว่าดิ เดี๋ยวปูโลดเขา บ้านนี้เดือนใดโต
เดือน 11 บาทนี่
อันนี้บาทเดือนนี้เดือน 11 นี่ปูภาษาลาวพระเจ้าบ่เคยมีตัวภาษาลาว มีบ่ฝนเดือน 11 คันไม่มีให้มันท่วมขึ้นมาคือหมู่ลองดู คันบ่มีก็ให้มันยับลงไป จำเสียงหาดิ เอา มีบ่
มีฝนบ่ปี
มีเบิด มีตลอดเลย
ถามเพิ่น ถามแล้วเหรอมันบ่นี่ โอ้ ลงเฟซนำแน่ล่ะ ให้ได้เบิ่งนำแน่ บ่ได้เบิ่ง เดือนที่ 2 บ่ถามละ ฝนเดือนใดล้น
มีฝนมาอยู่ คันบ่มีเอาลงไป
นี่ตั้งแต่เดือนใดก่อน
นี่แต่เดือน 6 เดือน 6 ก็เป็นเดือน 6 ไปก่อน เดือน 6 มันแข็ง เดือน 6 เดือน 7 เดือน 8 นี่เดือนวัตถุเดือน
ครับ
เดือน 7 นี่บ่พ่อใหญ่ เดือนใด
เพิ่นถามแล้ว เพิ่นถามแล้ว
เดือนใดนับกว่าหมู่
แล้วก็หมู่เดือน 10
เดือน 10 บ่
ต้นหัว
นับแต่เก้าแล้วไป
เดือนนี้ก็ตกไปเรื่อย
ไล่แต่เก้าแล้วไปเต็มตลอด
เจ็ดสองมันมีบ่หลาย
เจ็ดนี่มันจะได้บ่ เจ็ด
เจ็ด เจ็ด 8 พอดี เจ็ด 10 มันเจ็ด 10 นับกว่าหมู่ ท่วมปลาคอไหล
ท่วมเลย
ปีกานี่หกลง
อีพ่อ อีพ่อ ผลการเสี่ยงทายเป็นไงฟ้าฝน
ฟ้าฝนดีทุกปีตลอดปี
ฝนดีตลอดปีเนาะพ่อเนาะ ปีนี้เนาะ ครับ ขอบคุณครับอีพ่อ อีพ่อใหญ่แจ่มครับ บ้านหนองหว้าครับ อีพ่อใหญ่แจ่ม
ว้าย ลูกกูหอนแท้ หอนมือ หอนมือ
เลี้ยงปูก่อนนะฮะเทียบว่าเฝ้าจูบที่มันไป ไป บุญบานสารเก่าเลี้ยงเอาหยังมาเด้อบาด
ว่ารถไปไง
บั้งไฟเสี่ยงทายมีจักบั้งผู้ใหญ่บ้าน
ไฟอยู่นี่เป็นเจ็ดแปดบั้งอยู่บ่พี่น้อง ที่ผมเห็นอยู่นี่ว่ามันเจ็ดบั้งหั่นล่ะ
ครับผม